สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ กลับมาพบกับร้าน SYNK Smart Shop กันอีกครั้งนะครับ อ่า คราวนี้จะเป็นคิวของรถงานก่อสร้างกันบ้างนะครับ ช่วงนี้มีออกมาหลาย ๆ งานเลยนะครับ สวย ๆ นะครับ คราวนี้ก็จะเป็นงานของค่าย Double E นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า กล่องหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นรถดัมนะฮะ รถดัม Double E นะฮะ ขึ้น สองจุดสี่ จี นะครับ มีไฟ มีเสียงนะครับ นะ เป็นทรงสไตล์ Volvo นะ สวยงามนะครับ ตัวนี้นะ ค่าย Double E ค่ายนี้นะครับ ก็ทุกคนเนี่ยน่าจะเคยเล่นพวกรถดัมธรรมดาแบบสิบล้อนะฮะ รถ อ่า รถเกตนะ รถ รถลากมาแล้วที่สวยๆนะครับ คราวนี้ก็มีตัวนี้ออกมาใหม่นะ เป็นดัม Volvo นะฮะ เดี๋ยวให้ดูนี่นะครับ ด้านหน้านะฮะ แล้วก็นี่นะครับ ตัวดัมกระบะดัมนะฮะ นี่ก็ถือว่าใส่ทรายใส่ดินได้พอสมควรเลยนะครับ นะโอเค ตัวนี้นะครับ ถือว่างานสวย งานสวยอยู่นะฮะ นี่เลยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยมีไฟคู่ด้วยนะฮะ คู่หน้านี้นะฮะ มาดูที่ตรงด้านห้อง control นะฮะ โอ้ออกแบบมาได้แบบค่อนข้างดีเลยนะฮะ สวยงามนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีส้มนะฮะ ตัดกับสีเทา Volvo นะ โอเค เดี๋ยวเรามาลอง test รถกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับช่องใส่แบตจะอยู่ตรงนี้นะครับ แบตตรงนี้นะครับ เป็นแบตลิเธียมนะ สามจุดหก โวลต์นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ on off นะครับ ที่ตัวรถ โอเค คราวนี้ก็มาที่ตัวรีโมทฮะ ตัวรีโมทนี่นะครับ มาถึงเนี่ยจะกดทำอะไรยังไม่ได้นะครับ ต้องกดปุ่ม อ่า จะมีสวิตช์ตรงนี้ก่อน เราเปิดแล้วก็ยังกดไม่ติดอะไรอย่างนี้นะครับ มีไฟขึ้นแต่ยังไม่ติดนะครับ ต้องกดที่ปุ่มนี้ก่อนนะครับ เป็นปุ่มสตาร์ทรถ อ่า พอกดปุ๊บนะครับ จะมีเสียง เสียงรถเลยนะฮะ เสียงรถขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test นะครับ แต่ละปุ่มการใช้งาน อ่า โอเค ผมจะเริ่มจากปุ่มทางด้านนี้ก่อนนะครับ นะ จะเป็นเดินหน้าถอยหลังนะครับ ตัวนี้ เดินหน้าถอยหลังนะ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะฮะ เดี๋ยวดูว่าเดินหน้ากี่ล้อ เดี๋ยวผมลองให้ดูก่อน เป็นสองล้อหลังนะฮะ นี่นะ ใช้สองล้อหลังในการขับเคลื่อนเดินหน้าถอยหลังนะฮะ อ่า โอเค ตัวนี้นะครับ ส่วนฝั่งด้านนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา จะเป็นแบบเอวอ่อนนะ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้า นี่นะครับ เป็นเอวอ่อนนะ ถือว่าโอเคเลยอ่ะ ผมว่าสวยตัวนี้นะฮะ นี่นะฮะ มีไฟด้วยนะฮะด้านหน้านี่นะ เวลาเรากดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟจะติดตามทางนั้นนะ สังเกตนะครับนี่นะฮะ อ่า โอเค แล้วก็เดี๋ยวมาดูตรงกระบะดำนะฮะ ปุ่มอยู่ด้านบนนี่นะฮะ ตัวเทนะฮะ นี่ ตัวนี้ถือว่าบอกเลยว่าเทได้สูงมากนะฮะ ลองดูนะฮะ องศานะฮะ เนี่ย องศานี่สูงมากนะฮะในการเทดัมนะฮะ ถือว่าใช้ได้เลยนะตัวนี้ อ่า นี่นะครับ กด เพดัม นะ ก็ถือว่าสวยเลยนะครับ ปุ่มเพดัม แล้วก็ปุ่มนี้เป็นปุ่มแตรนะ ขอทางหน่อย ขอทางหน่อยนะฮะ ส่วนปุ่มตรงกลางนี่เป็นฟังก์ชัน demo ฟังก์ชัน demo คืออะไร เดี๋ยวผมจับแล้วผมกดให้ดู นี่นะครับ ก็คือปล่อยให้รถมันทำงานเอง นี่นะครับ ฟังก์ชัน demo อ่า เผื่อบางทีเราอยากให้ปล่อยรถมันเล่นเองนี่นะครับ มันก็จะทำงาน test แต่ฟังก์ชันของมันนะฮะ นี่เลยตัวนี้นะ บอกเลยว่างานค่อนข้างสวยนะ สวยงามมากเลยนะตัวนี้ Volvo จากค่าย Double E นะฮะ เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้นะครับ ที่มีของเข้ามาพอสมควรนะฮะ นะ Double E ชื่อนี้นะครับ อ่า ไม่ใช่มีของอร่อย มีแต่ของที่สวยนะครับ งานคุณภาพยอดเยี่ยมนะฮะ ก็ตัวนี้นะครับ ใครสนใจดูอยู่ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ แปด สาม หก หนึ่ง สาม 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 หนึ่ง เก้า นะครับ หรือว่าจะติดต่อเข้ามาที่เพจ SYNK Smart Shop ก็ได้นะครับ แล้วก็ใครที่ดูอยู่ทาง YouTube นะครับ ก็ช่วยกด Subscribe นะครับ ติดตามช่องของเรานะฮะ กดกระดิ่งนะฮะ แจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากจากทางร้านของเรานะฮะ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ